อย่างแรกเลย TF ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอแสดงความอาลัยต่อผู้เสียชีวิตทุกท่านในเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำภูนะครับ ตั้งแต่เหตุการณ์กราดยิงโคราชนะครับ ก็ข้อเท็จจริงก็ปรากฏชัดนะครับว่ากรณีการกราดยิงส่วนมากเนี่ยมาจากฝีมือของทหารตำรวจนะครับ ทั้งที่ยังรับราชการอยู่และออกไปแล้วทั้งนั้น กรณีกราดยิงหนองบัวลำภูก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่คนร้ายเนี่ยเป็นอดีตตำรวจนะครับ ที่เสพยามาตั้งแต่ก่อนเป็นตำรวจด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เสพมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าให้เข้ามาเป็นตำรวจได้อย่างไร ตำรวจทหารนะครับ คืออาชีพที่ถืออาวุธ แล้วก็มีสิทธิ์ใช้อาวุธเพื่อป้องกันตนเพื่อป้องกันประชาชนนะครับ แต่หลายคดีกราดยิงเนี่ยกลับพบว่าตำรวจทหารเหล่านี้คือผู้ก่อเหตุเสียเอง และพอก่อเหตุเนี่ยหน่วยงานต้นสังกัดก็จะออกมาตีหน้าเศร้า แล้วก็สัญญากับประชาชนว่าจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนู่นนี่ ซึ่งก็ไม่เห็นว่าจะได้ผลหรือแม้แต่ว่าจะทำหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นเลย หรือไม่ก็ไม่ขอโทษด้วยซ้ำนะครับ ไม่แสดงความเสียใจไม่อะไรด้วย หรือไม่ก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหา หรือว่าไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร แล้วคดีนี้ก็เกิดขึ้นอีกนะครับ เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ไปดูหน่วยงานทหารตำรวจนะครับ ก็จะเห็นมีแต่ข่าวกวดขันทรงผม ฝึกท่าบุคคลให้สวยงาม ให้อกตั้งมือไม่แตก เดินสวนสนามให้เท้าพร้อมนะครับ ชุดเครื่องแบบสวยงาม เครื่องหมายมันวาว คำถามคือทำแบบนี้ไปแล้วนะครับ ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร TF ตอบให้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยครับ กองทัพไม่ได้รบเก่งขึ้น ตำรวจไม่ได้จับผู้ร้ายให้ไวขึ้นจากแค่ทรงผมขาวสามด้านนะครับ มันเน้นแต่กากแก่นช่างมัน แต่ข่าวการกำจัดยาเสพติดจากหน่วยงานราชการนะครับ ข่าวการให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของกำลังพล ข่าวการแก้ปัญหาผลประโยชน์หรือภาระหน้าที่ตั้งแต่ภาระหน้าที่ธรรมดาไปจนถึงภาระหน้าที่พิเศษนะครับ ที่สร้างปัญหาแล้วก็ความเครียดต่อกำลังพลเนี่ย แทบไม่มีข่าวใดที่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังเลย มีแต่ข่าวว่าท่านผู้นั้นได้ให้นโยบายไปกวดขัน ท่านผู้นี้ได้เน้นย้ำให้ดูแล หรือว่าท่านผู้นู้นได้สั่งการให้ติดตาม การสั่งแบบนี้นะครับคือการสั่งที่ไร้ประสิทธิภาพ เพราะเป็นการสั่งไปอย่างนั้นนะครับ ทำได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่มีการติดตามผลที่ดีนะครับ ไม่มีการแก้ปัญหา และจากคดีกราดยิงที่เห็นนะครับ ก็ชัดเจนทนโทษนะครับว่าการทำงานแบบนี้มันล้มเหลว และสุดท้ายนะครับ จากความไร้ประสิทธิภาพของข้าราชการที่มากยศแต่น้อยความสามารถของไทยเนี่ย ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องมารับกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ตัวเลขของคนไทยที่ตายด้วยน้ำมือของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใกล้หลักร้อยศพเข้าไปทุกทีแล้ว TF นะครับขอตำหนิหน่วยงานราชการของไทยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเลยนะครับ ไม่ต้องหันไปทางไหนนะครับตำหนิพวกท่านนั่นแหละ ซึ่งพวกท่านนะครับล้มเหลวในการแก้ปัญหา หรือไม่แม้แต่จะยอมรับว่ามีปัญหาด้วยซ้ำนะครับ ไม่จริงใจในการแก้ปัญหา หรือไม่สนใจว่าจะมีปัญหา หรือจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น พวกคุณก็เหมือนฆาตกรคนหนึ่งนะครับ ที่สมรู้ร่วมคิดทางอ้อมในการฆ่าประชาชนเช่นกัน ยังไงนะครับ รบกวนท่านให้ติดตามเพจนะครับนำบทความนี้ไปเขียนรายงานนายให้ครบถ้วนทุกคำนะครับ เพื่อที่นายท่านเนี่ยก็จะได้ทราบนะครับ ว่าประชาชนอย่างเรานะคิดยังไงนะครับ